ป้าดลูกหมูตัวละพัน ดูดะ สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุมื้อนี้ เย็นเนาะเย็นวันที่สิบสี่ ชั่งน้ำหนักเช็คน้ำหนัก น้องหมูก่อนจัดส่ง อ่าชุดนี้ก็นัดส่งวันที่สิบหกเนาะ ลูกค้าเพิ่นว่าเดี๋ยว เช้า วันที่สิบหกหรือเย็นวันที่สิบหกเดี๋ยวจะโทรมาอีกทีเพราะว่าเพิ่นจะ มารับ ที่ฟาร์มเลยเนาะ อ่ะ ก็เลยจะมาเช็คน้ำหนัก อ่ะตอนจับยานม เมื่ออาทิตย์ที่แล้วหนักเจ็ดกิโลครึ่งอ่ะ
ไปไป
เดี๋ยว
ไปไป
วันนี้จะมาเช็คเอา
ไปลูกไป
เอาตัวใหญ่ก่อนเพราะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเช็คตัวใหญ่
ไปไปไปลูกไป
ตัวใหญ่ที่เพิ่นจับ ยานมที่เขาเช็คไปตอนนั้นเจ็ดกิโลครึ่งเนาะตอนนี้ก็คือกินอาหารมาได้ อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะอ่ะอนุบาลให้เพิ่นอาทิตย์หนึ่ง เพิ่นจะได้จากกิโล ให้พ่อบ้านจับก่อนอันนี้ก็คือจับจับสดๆเลยเนาะไม่ได้กั้น <laughs> บ่มีแผงกั้นคือเพิ่น เอา
ใหญ่สุด
อ่ะตัวนี้ใหญ่สุดตอนนั้น เจ็ดกิโลครึ่งตอนนี้เท่าไหร่อู้สิบ บาทพอพอพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนิ่งๆถังสองกิโล อ่ะตั้งตรงๆ ปลาสิบสี่กิโลพ่อ โอ้
สิบสองกิโล
สิบสองกิโลป้า
ใหญ่
ดพี่น้อง
ตัวใหญ่ได้นี่
เออตัวใหญ่
พ่อ
วันนั้นหลันจับ
ใส่อะไรไม่
เราจับยานมน่ะที่เจ็ดกิโลครึ่งเนาะ
พ่อ
อ่ะ
ครับผม
อ่ะเอา
มันใส่อะไรไม่ถูกทางเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอากลางๆ
อ่ะเอาเอากลางๆให้ดูอีกพูดอะ
ไม่ตัวกลางไม่มี
ป้า ดสิบสองกิโลพี่น้องเอ้ย
ไปไปลูกไป ไปอีก
ตัวละพัน โอ้ยหาใส่ได้อีก
พ่อ
อ่า
อื
เดี๋ยว
ม
เอา ใส่ กลางๆ แต่ว่าตัว
พ่อ
ตัวตัวเล็กที่เขาจับออกรุ่นอ่าสุดท้ายหมู่นั่น โอ้ เอาแบบเพียวๆสดๆเลยเนาะอ่า อู้ตัวนี้ก็สิบสิบเอ็ดกิโลครึ่งพ่อสิบเอ็ดกิโลครึ่งก็เท่าไหร่ เก้าโลครึ่งอ่า ตัวกลางๆเนาะก็ยังเก้าโลครึ่ง ส่วนตัวน้อยที่แม่กุ้งจับ ยานมเป็นรอบสุดท้ายเนาะสี่ตัวอ่ะเดี๋ยวเช็คเบิ่งตัวน้อยพอมันจะมีสี่ตัวในนี่แหละตัวใดตัวนี้มั้งนี่นี่
น้อยสุดเลยนะ
น้อยสุดมั้งนี่เอาเอาตัวเนี่ยนะมันจะมีสี่ตัว
ไปไปไป
น้อยสุดโอ้ยผู้ใดผู้ใดโอ้ย
ไปไป ไปไป
ผู้ใด
ไปครับ
ได้ลูกหมู ช่วงนี้นั่นโอ้ยเนาะ ตัวละพัน
ไปไป
อันนี้ ลูกก็ได้ ใส่ถุงมือบ่ได้ก็เครียด <laughs> โอ้ย อ่าอ่าตัว อ่าอ่าตัวนั้นแหละพ่อ ตัวเล็กเนาะตัวเล็กสุดที่เขาจับยานม เป็นลายสุดท้ายเนาะ ตัวเล็กสุดก็จะอยู่ที่เอ่อ
อืม
แปดกิโลครึ่งพ่อแปดกิโลครึ่งก็เท่าไหร่ลบสอง แปดโลครึ่งหกกิโลครึ่งอ่า ตัวเล็กสุดเนาะ อ่า ตัวเล็กสุด นอกนั้นก็คือ สิบบวกเนาะสิบบวกแปด เก้าอีเนาะตัวตัวตัวกลางเขาเก้าอีเนาะ
เก้าครึ่ง
เก้าครึ่งอ่ะ
ครับ
นี่แหละ เพราะว่าตัวเล็กตัวเล็กจะมีอยู่สี่ตัวเนาะที่แม่กุ้งอ่าจับแยก ออกมาสุดท้ายหมู่เบิ่งแน่เบิ่งแน่คุณนะ สรุปแล้วก็คือในชุดนี้เนาะ จะมี เก้าเนาะเก้า ตัวใหญ่สุดกะ สิบสองสิบสองกิโลครึ่ง ปุ้ยตัวใหญ่สุดจะมีหกตัวเนาะหกตัวที่แม่กุ้งจับแยกออกอ่าก้อนหมู่หกตัวเนาะ อ่าสิบสองกิโลครึ่งแล้วก็จะมีอ่าใส่เก้ากิโลอยู่ อ่าจากตัวก็ฮึเก้าสิบ สิบเอ็ด อ่าประมาณสี่ตัวอ่า แม่นอยู่บ่ฮึหกเจ็ดแปดเก้าเออแม่น ใส่เก้ากิโลนั่นอยู่สี่ตัวอ่าเพราะแม่กุ้งจับแยกเป็นชุดเป็นชุดออกมาเนาะบ่บ่ได้จับแยกพร้อมกันเพราะว่าคัดเอาตัวใหญ่ออกมาก่อน ส่วนตัวน้อย ตัวน้อยอยู่สี่ตัวสุดท้ายอ่าสี่ตัวสุดท้ายที่แม่กุ้งตัวนี้ตัวนี้ ประมาณหกกิโลเนาะหกกิโลครึ่งก็เกินเกณฑ์ไปแล้วเนาะสำหรับลูกหมูตัวละพันก็ โอ้ยคุ้มค่าแท้ คิดเบิ่งก็คือตัวใหญ่นี่สิบสองกิโลไปแล้วเนาะส่วนตัวเล็กนั่น กะรวมๆกันไปเนาะรวมๆกันไปในราคาหนึ่งพันบาทก็คือเหมาเหมารวมเนาะเหมารวม หนึ่งพันบาท ป๊าด มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดสนใจลูกหมูกับฟ้าวมาเด้อช่วงนี้ ตัวละพัน นี่ล่ะเกณฑ์แม่กุ้งคือเกณฑ์ส่งแม่กุ้งจะประมาณนี้เนาะแต่ว่ากะ อยู่ณเวลาที่อ่าสมมุติว่า หนึ่งเดือนเนาะหนึ่งเดือนเต็มแล้วก็อนุบาลให้อีก เจ็ดถึงแปดวันก็อยู่ที่สามสิบเจ็ด สามสิบแปดวันพร้อมส่งเนาะชุดนี้ก็จะหลายแน่จักหน่อย ประมาณ อ่า สี่สิบมื้ออ่าสี่สิบเอ็ดมื้อโดยประมาณเพราะว่านัดเอามือสะดวกเนาะเอามือสะดวก ก็บ่เป็นหยังเนาะยวนๆกันไปแค่มือสองมือถามว่า อ่าอาหารก็กินเบิดไปจักลูกแล้วก็ตัวนี้ก็กินไปหมดไปหนึ่งกิลูกหนึ่งกิลูกปะนะ <laughs> หนึ่งลูกเนาะหนึ่งลูกกับอีกครึ่งอ่ายังไม่ได้หอดครึ่งดอกแต่ว่าอ่ามื้ออื่นเนาะวันที่สิบห้า มื้อวันที่สิบหกก็จะประมาณหนึ่งลูกครึ่งเนาะเฮาก็อนุบาลให้อาหารเรี่ยร่างเนาะหนึ่งกระสอบหนึ่งกระสอบครึ่งป้าดมาเด้อมาเด้อผู้ใดสนใจลูกหมูฟาร์มนิภาพร จันทเกตุนี่ล่ะมาตรฐานของแม่กุ้งเนาะบ่ได้อ่าไม่ตรงปกเนาะเอาอัปเดตให้เบิ่งตลอด ซื้อลูกหมูจากฟาร์มเรานี่จะอัปเดตให้ดูตลอดเนาะนี่ล่ะชั่งน้ำหนักก่อนจัดส่งอ่ะตัวน้อยเห็นไหมเนี่ยหกกิโลครึ่งราคาเหมารวมอ่ะมื้อนี้ก็มาอัปเดตชั่งน้ำหนักเนาะให้เบิ่งก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุเรื่องหมูหมูเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปติดตาม เรื่องหมูอีหยังเนาะผู้ใดอยากรู้เรื่องหยังก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเนาะเดี๋ยวแม่กุ้งจะทำคลิปตอบคำถามเนาะอ่ะสวัสดีจ้า